สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Relax นะครับ หลังจากห่างหายไปนานนะครับผม วันนี้ก็มา ดูถั่วกันบ้างนะครับ จากที่ว่าเราดูแต่ไม้ไผ่เนาะวันนี้ก็มาดูถั่วเนาะ ซึ่งตอนนี้ ถั่วป่านี้ผมปลูกได้หนึ่งเดือนละสามสิบวันสามสิบกว่าวันแล้วล่ะ ตอนนี้ก็เริ่มนะครับมีดอกติดฝักแล้ว ตอนนี้ฝั่งทางนี้กับฝั่งทางนี้ก็เป็นคนละคนละสายพันธุ์กันเนาะปลูกเปรียบเทียบกันว่าอันไหนจะดีกว่ากันนะ นี่ครับผม ก็มีเริ่มมีฝักเล็กๆแล้วเนาะนี่ ตอนแรกคิดว่ามันจะไม่งามเนาะไปมาก็ก็พองามอยู่นะครับ เดี๋ยวก็จะเอาฮอร์โมนมาฉีดนะพรุ่งนี้ เดี๋ยวฮอร์โมนก็ใช้ฮอร์โมนจากในอินเทอร์เน็ต ที่เราลง YouTube YouTube กันนะผมจะลองมาผสมผสมปนเปกันดูลองมาฉีดดูนะครับเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวจะลองดูพรุ่งนี้เช้านะครับเพราะว่ามันต้องฉีดตอนเช้าเนาะ แต่สูตรที่ผมใช้ฉีดนี่จะเป็นสูตร นมผสม เอ็ม ร้อย ผสมผงชูรส แล้วก็มียาพารานิดหน่อยนะครับผมใส่ลงไป แล้วก็ มีกาแฟดำ นิดนึง แล้วก็อะไรอีกเนาะแล้วก็ใช้พวกสารจับใบช่วยครับ ฮอร์โมนที่ผมใช้ฉีดก็ ส่วนผสมก็มีประมาณนี้แหละครับ อัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งนะครับผม นมกล่องหนึ่งร้อยแปดสิบมิลลิลิตรกล่องหนึ่ง เอ็ม ร้อย ขวดหนึ่ง ยาพาราสักห้าเม็ด แล้วก็ ผงชูรสสัก สามสี่ ช้อนนะครับผสมกันแล้วก็ เวลาเราเอามาฉีดเราก็ เอามาผสม กับน้ำนะครับ หนึ่งลิตรต่อหนึ่งซีซีเนาะ ซีซีหนึ่งก็ใช้ประมาณหนึ่งลิตรนะที่ผมใช้ ฉีดดูลองฉีดก่อนนะครับถ้ามันยังไงเราก็จะมีเพิ่มส่วนผสมอะไรออกมาอีก ลองดูก่อนนะครับถ้ามันดีก็จะ เอามา แบ่งปันอีกทีนึงนะครับผมจะจะอัดคลิปใหม่อีกรอบนึง ว่าผมใช้อะไรผสมยังไงบ้างเนาะ แล้วผลมันออกมาเป็นยังไงนะครับ ครับผมวันนี้ก็ ตอนนี้ก็เดินเก็บยอดมานะครับเพราะว่าผมใช้เป็นตะไคร่เนาะมันจะไม่เหมือนค้างไม้ไผ่ ถ้าเป็นค้างไม้ไผ่มันจะ ไอ้นี่กว่าเนาะต้นถั่วมันจะเลื้อยเลื้อยพันง่ายกว่านะครับอันนี้ผมก็ใช้เป็น อันนี้ครับใช้เป็นไม้ไผ่ผม ไม้ไผ่มาทำเป็นคานแล้วก็ใช้ตะข่ายเอาเพราะว่า ใช้ไม้ไผ่มันหาไม้ลำบาก เพราะว่าถ้าเรายิ่งปลูกเยอะโอ้โหใช้ไม้ครับแค่นี้ก็สองสามร้อยหลุมก็ต้องใช้สองสามร้อยอันเหมือนกันครับจะใช้ตะข่ายง่ายดี ตะข่ายใช้มีอยู่สองสองยี่ห้อสองแบบนะครับอันนี้แบบหนา ม้วนละซื้อตลาดแถวบ้านนะครับม้วนละร้อยอันนี้ อันนี้เป็นเส้นเอ็นนะครับเส้นเล็กๆอันนี้สั่งมาจาก Lazada ครับม้วนละห้าสิบบาท พอดีมันไม่พอเลยก็ต้องมาซื้อแถวบ้านใช้แบบเส้นใหญ่แต่ความคงทนก็อันนี้นะครับก็น่าจะแข็งแรงกว่าเพราะเส้นมันใหญ่ อันนี้ก็ก็โอเคนะครับใช้ก็ไม่มีปัญหานะครับ นอกจากว่ามี มีสุนัขนะครับ สุนัขมาอยู่ที่เฝ้าสวนมันก็วิ่งชอบวิ่งชนครับ มันก็จะขาดง่ายกว่า แล้วก็มีนกมาบินชนช่วงแรกๆ มันก็มีขาดบ้างมาพันกันบ้าง แต่ถ้าไม่มีอะไรกวนผมว่าก็โอเคนะครับ ราคาถูกแล้วก็ ค่อนข้างดี มันเป็นเอ็นนะเหนียวอยู่ครับเนี่ยครับก็รับน้ำหนักถั่วได้สบายๆครับ ไม่มีปัญหาเลยนะครับผม ครับวันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ